สวัสดีคนนะวันนี้เราอยู่ในเกม dress to impress นะซึ่งวันนี้เราจะมา หาความลับใน map Obby ใน dress to impress เอา VIP Room และ เนี่ยกอบบี้นี่นั่นเอง <coughs> มันจะมีหลายความลับอยู่นะทุกคนแต่ว่าแบบมันหายไปเลย อาจจะไม่หาเขาจะบอกว่ามันหายไปเลย แต่สิ่งนี้ก็จะอยู่นะ นี่สิ่งนี้ คัพเค้กยังอยู่ทุกคนคัพเค้กยังอยู่ทุกคน คัพเค้กก็ยังอยู่ โอเคทุกคนต่อไปนะถ้าเกิดมีใครรู้ก็ไม่เป็นไรนะครับต่อไปให้เราค่ะกดเลือกแค่ฟูกระโปรงฟูใช่ไหมแล้วเรากดนี้ ให้กดอันที่3นะคะ หลังจากนั้นที่เรากด layer แบบนี้ เราก็สามารถปรับ ใหม่ได้นะครับ อันต่อมา ให้ทุกคนมาดูตรงภาพนี้นะทุกคนแล้วก็ ให้เรากดนะคะ เราก็จะได้เป็นเท้าล่องหนมานั่นเอง ส่วนต่อมาทุกคน ส่วนต่อมา ส่วนต่อมาคนคืออะไรนะจำไม่ได้ละ อ๋อและ ต่อมาฮะเรามาตรงนี้ใช่ไหม มันและให้เรากดท่าและให้กด Pro Post Pack หลังจากนั้นให้เรากดคำว่า Flash แล้วยืนแล้วก็อย่างนี้นะคะ ให้อยู่ฝั่งประตูซ้ายของประตู เออดิให้อยู่ฝั่งขวาของประตู นี้ ซ้ายของประตูทุกคนที่คุณขวา หลังจากนั้นนะคะทุกคนให้เราอู้ ติดจากนั้นอะ อีกทีนึงอะไรอีกทีนึง ดีที่สุด เราสามารถ กดได้ทุกคนเราสามารถกดของฟรีเลยและ แค่คนนี้นะ ดู เราไม่มี VIP เราก็สามารถกดได้เพราะเป็นของฟรี แต่อย่างหนึ่งที่เป็นของฟรีนั่นก็คือ นี่เลย ทุกคนอาจคิดว่านี่ของ VIP ใช่ไหมแต่พอเรากด ดู จำได้เลยว่าของพวกนี้ก็เป็นของที่เพิ่งขึ้นมาก็เป็น VIP เหมือนกันเอ้ยไม่สิของฟรีเหมือนกันนะชุดเนี้ยชุดเดรสเนี้ย เนี่ย VIP เหมือนกันเลยเอาไปสิอะไรนะของฟรีเลยนะแต่ถ้าเป็นชุดอื่นๆเนี่ย ก็เป็นของ VIP นะ ส่วนเนี่ยไม่สามารถกดได้นะคุณ แต่ของ VIP นี้กับของอัปเดต VIP นี้ เป็นของฟรีนั่นเองนะเป็นของฟรีนะทุกคน เป็นของฟรี อันสุดท้ายนะทุกคน อันสุดท้ายเลยนะ เซฟใช่ไหม หาแป๊บมันมีเซฟไหม นี่ เฮ้ยอย่าเล็ดอย่าเล็ดอย่าเล็ด อ่ะให้เรากดชุด ชุดอะไรนะชุดของคุณยาย หลังจากนั้นนะคะให้เราปรับ เป็น top หลังจากนั้นนะคะให้เราปรับสี แล้วกด matter ทั้งสองอัน ช็อตที่สองให้เราเป็นลายผ้าหรือว่า สีก็ได้นะ เป็นสีแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็จดสีเนาะ แต่เช่นเราเอาน้ำแข็ง หลังจากนั้นให้เราไปที่ร้านเสื้อขาย ที่เราขายเอ้ยที่เราซื้อมาแล้ว หลังจากนั้นนะคะให้เรากดเสื้อซารีนาแคนเตอร์หรือริจิซี่นั่นเองหลังจากนั้นให้เรากด top สองและ กดออฟชีออกไป หลังจากนั้นให้เรากดคำว่าแมทเชอร์ เพื่อให้แบบไม่มีคอมเพลน หลังจากนั้นเราก็จะได้ชุดว่ายน้ำเหมือนเดิม เราก็จะได้ชุดว่ายน้ำแบบไม่ต้อง อะไรเลยไม่มี VIP ด้วยนะ แต่ถ้าในส่วนที่สองเนี่ยมันจะเยอะนิดนึง มันมีอยู่ประมาณ 4-5 อัน เนาะ นี่คืออะไรก่อน อ๋อชุดของนะเอลนะ จริงๆนะไม่อยากมี VIP นะ เอาจริงๆก็อยากมี VIP เหมือนกันนะแต่ ไม่มีเงินซื้อไง เปิดสีไหมเนี่ย โอเคเนาะเพื่อกันแล้วก็ ไปนะ ใครที่ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงเราก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าอาจจะบางทีอาจจะเป็นแบบมีการแฮกนิดนึงเนาะ ซึ่งเราก็จะเฉลยความลับทั้ง5อัน4อันเรียบร้อยแล้วแล้วสำหรับแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะซึ่ง แฮกเลยเนาะ สำหรับตอนนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะ ขอก็ไม่ได้ อันนี้ก็กดไม่ได้กางเกงนี้มันทำไมมันเหมือนกับเอ๊ะ โอเคแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะทุกคน ตอนนี้ก็แบบอีกสองคน อีกสองผู้ติดตามมันก็จะครบ 5,100 แล้ว เอ้ย 5,510 แล้วเนาะ เราก็จะแบบนี้ไปตามไปก่อนนะสำหรับแทนขอตัวลาก่อนนะ บายบายแล้วทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วทุกคนบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย